วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องหนึ่งที่ฉันไม่กล้าเล่ากลัวว่าดราม่าแน่ๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟแต่รู้สึกว่าแบบทัวร์ลงแน่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องมีคนที่แบบเห็นต่างจากเราอะไรเงี้ย
เมาฉ่ำยำบันเทิง
วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องหนึ่งที่ฉันไม่กล้าเล่ากลัวว่าดราม่าแน่ๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมีคนคิดต่างอย่างแน่นอนคือเรื่องให้ลูกนอนคนเดียวพวกเธอต้องเข้าใจนะว่าสามีต่างชาติเขาไม่นอนกับลูกเขามองว่า culture เขาอะเด็กต้องมี space ของเขามันเป็นที่สามีฉันคนเดียวหรือเปล่าที่เขาแบบไม่นอนกับลูกพอไปเจอคุณย่าคุณย่าเขาพูดเลยนะว่าเธอต้องแยกห้องกับลูกนะเธอต้องมีชีวิตสามีภรรยาเนี่ยฉันเลี้ยงลูกฉันมาเขานอนคนเดียวตั้งแต่เด็กคือไม่ใช่ว่าเป็นแค่ครอบครัวสามีฉันนะคือหลายๆคนที่แบบว่าเป็นชาวต่างชาติจริงๆอะเขาจะไม่นอนกับลูกตั้งแต่ลูกคลอดเขาก็จะมีห้องส่วนตัวตั้งแต่แรกเกิดให้ลูกอยู่ไปเลยแล้วเราก็แบบขอคือให้ลูกนอนคนเดียวไม่ได้ฉันก็เลยคุยกับสามีว่าขอให้แบบนอนคนเดียวตอนแบบขวบนึงได้ไหมเขาบอกโอเคเขาเข้าใจอะไรเงี้ยว่าเราเป็นห่วงอย่างเพื่อนไอเนี่ยหลายๆคนรอบตัวเขาก็บอกนอนไปเถอะเพราะว่าวันหนึ่งอ่ะเด็กพอโตขึ้นอ่ะเขาจะไม่อยากนอนกับเราซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฉันก็ไปปรึกษาหมอหมอก็บอกว่ามันก็มีข้อดีนะลูกจะแบบ independent ลูกจะไม่ติดใครถ้าวันหนึ่งลูกมีแฟนลูกก็จะไม่ติดแฟนแล้วเขาจะรู้ว่าอันเนี้ยเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาการที่เขาเป็นผู้หญิงเนาะฉันก็อยากให้เขาแบบทำอะไรด้วยตัวเองได้การที่ลูกติดแม่คนเป็นแม่ happy มากถ้าให้มีสองเส้นเนี่ยให้เลือกระหว่างเขาเป็นคนติดเราน่ารักกับเขาสามารถดูแลตัวเองได้ไอก็ขอเลือกให้เขาเป็นเด็กที่เติบโตมาที่สามารถดูแลตัวเองได้ independent ที่พูดแบบนี้อย่าเข้าใจผิดนะคือไอเชื่อว่า culture ของเอเชียในการนอนด้วยกันยังไงมันก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่สำหรับของไออะมันเป็นสิ่งที่โอเคครอบครัวเราเป็นแบบนี้อันนี้ก็เลยมาแชร์กันจริงๆเป็นเรื่องที่แบบอยากจะแชร์ตั้งนานแล้วแหละแต่รู้สึกว่าแบบทัวร์ลงแน่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องมีคนที่แบบเห็นต่างจากเราอะไรเงี้ยซึ่งเลอาออกมาเขาก็เป็นเด็กที่มี character มากสำหรับเด็กอายุเท่าเขาอะเขาสามารถบอกว่าเขาชอบอันนี้ไม่ให้ทำอันนี้ทุกอย่างมันอาจจะมีผลมาจากสิ่งที่เราเลี้ยงดูก็เลยมาแชร์ค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ